อาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักเป็นบางคน วันนี้นะครับจะมารีวิว เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ ซึ่งปกติผมจะกินได้แค่ เดือนละถุงนะฮะ แต่ว่าวันนี้ได้โบนัสก็เลย ซื้อมา4ถุงเลย ตัดรอไว้แล้ว มาดูทีละอันกันเลยครับ อันแรกฮะ ทองการ์เด้นนะครับ เป็นแบบอบเกลือ ผี อร่อยนะครับ ต่อไปโกแก่ นะครับ ต่อไปครับ กรีนนัท นะครับ อันนี้ โกแก่จะเป็นอบเกลือนะครับ แต่กรีนนัทนี่จะเป็นอบเนย นะครับ ถุงก็สีทองสวยเชียว และที่ มันอร่อย ต่อไปก็ตาแช็คทาว นะครับ มีขายที่เซเว่น เป็นอบเกลือนะครับผม อร่อยหมดเลยนะครับผม